การแก้โรค คลิปนี้เป็นประสบการณ์การแก้โรคโดยอาจารย์การุณบุญมานุษย์อดีตผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี ความยาวประมาณ 5 นาที เชิญรับฟังครับ
การเรียนนี่สุดแต่วาสนาบารมีของหนูหนูได้อาจารย์ดีหนูดีผมเขียนแล้วในวิชามรรคผลถ้าคุณเจออาจารย์เลอะหนูเลอะด้วยถ้าคุณเจออาจารย์โกงหนูโกงด้วยผมยังเหน็บแนมไปหน่อยเลยได้ยินเสียงนินทาเข้าหูผมบอกว่าอย่าไปว่าท่านเลยควรจะว่าอาจารย์เขาเพราะอาจารย์เขามีทิฏฐิมานะสูงก็เขียนไปแล้วคุณรู้เปล่าว่าผมว่าใครอ่ะ ฮะเอาไปอ่านกันมา
ไม่ใช่จัน
ฮะ เราถามมาว่าอ้าว
หลวงพี่เองก็ยังเข้าใจว่าต้องกันกายก่อน ถ้ารักษาโรคคนอื่นต้องกันให้ใส่ไม่จะติดโรคหลวงพี่ยังเข้าใจอยู่
นี่นะนี่นะลุงพี่นะ นี่ ถ้าเราจะแก้โรคใครนะแก้โรคเราแก้ไม่เป็นเราไม่รู้เรื่องก็ไม่ชีหนอมนี่ละสิเป็นเหตุ คือท่านลงไปกุฏิท่านนะ ท่านก็จะไปเด็ดมะเขือที่สำนักท่านไอ้หมาสองตัวมันวิ่งเล่นกันมันก็ชนแม่ชีล้มขืนแม่ชีก็เดินไม่ได้ เราก็เอาไปเข้าโรงพยาบาลอ่างทองเข้ามานี่มันหลายปีแล้วแม่ชียังเดินไม่ได้วันนั้นเราก็หยิบบุหรี่ขึ้นสูบนะขอโทษนะผมเป็นคนไม่เรียบร้อยนะขอโทษนะคุณครูครับ ผมเป็นคนไม่เรียบร้อยแม่ชีเขากินมานะเนี่ยยังจำกันได้ เราเอาบ้างสิเราก็เอา แม่ชีหนอมแกกินมากนี่แกล่อคำเราล่ออีกคำมาสินะแต่แม่ชีต้องสูบไม่งั้นเราสูบบุหรี่มวนท่านสูบด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอันนี้บังเอิญแม่ชีหนอมตัวแกสั่นอย่างนี้ เนี่ย แหมครูเนี่ยกี่ครั้งเนี่ยมันโอ้ศึกษาเอ้ยมันปวดถึงหัวใจเลยว่ะ แล้วถ้าผมแก้หายภายใน3 วันนะต้องต้มน้ำชาให้นะ ก็คุยสับประยอกหนูคงได้อ่านแล้วใช่ไหมอันนี้ ฮะนะอ่านอยู่ในป่ามาภาคหนึ่งนะสั่นเอาแล้วจะแก้ให้หายไปใน3 วันนะครูนะ หลวงพ่อท่านสอนให้แก้ไขยังไง เอาศึกษานั่งกันสินั่งในความนั่งหลับตาใช่ไหมเราก็ฮะนะอ่านอยู่ในป่ามาภาคหนึ่งนะสั่นเอาแล้วจะแก้ให้หายไปใน3 วันนะครูนะ หลวงพ่อท่านสอนให้แก้ไขยังไง เอาศึกษานั่งกันสินั่งในความนั่งหลับตาใช่ไหมเราก็เราก็ทำตาม คุณศึกษาก็ตั้งเครื่องเขาว่างั้นนะตั้งเครื่องเลยโอ้เราก็เห็นเครื่องแล้วทำไงล่ะครับผมก็เอามาหมุนขวาให้เนี่ยให้มันใสไปนะทุกกายทุกกายเฮ้ยครูมันใสเนี่ยครูสามกายมันใสแล้วเนี่ยเอาเดี๋ยวผมต้องเอาเงินเดือนไปจ่ายครูเขาก่อนเอา แล้วผมจะไปทำให้ที่อำเภอ จำได้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้เสร็จกลับแล้วก็เอาเงินเดือนครูมาจ่ายนะโรงเรียนนี้เท่าไหร่ จ่ายตอนนั้นมันไม่มีเช็คใช่ไหมหนูต้องนับใช่ไหมนะตอนนั้นนะ จ่าย เราบอกว่าเราจะแก้ให้แม่ชีหายภายใน3 วัน ทำไงวะเราก็มาเอาใหม่ แม่ชีเขาสอนเนี่ยเราก็นึกบอกให้เอาเครื่องตั้งไว้เท่านั้นไปหมุนขวาให้มันใสไปหมดเราก็ลองทำ แม่ชีเราใสดีกว่าแม่ชีเราใสแล้วก็ใส ใสดีแล้วว่างั้น เราทำพอครบวันที่4เราไปถึงแม่ชีตะกายข้างฝาได้แล้วและแม่ชีก็ไม่ได้ต้มน้ำชาแก้บนผมแต่วันนั้นและแม่ชีก็เดินได้เป็นปกติใหม่แต่ตอนวายชนเมื่อปี28ในโรคชราเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยวด้วยแล้วเนี่ยผมก็เลยฝึกแก้โรคมาแต่วันนั้นก็มาใครป่วยเป็นไรมา
เนี่ยเล่าให้เลอศักดิ์ได้ยินแล้วผมสบายใจทีนี้หลวงพี่บรรเจิดจะเอาแก้โรคมโน ไม่ได้หรอกมันยาก อันนี้ก็แล้วกัน พูดใหม่นะวิบูลย์นะ ในประเทศไทยนี้คนไหนแก้โรคได้วิบูลย์บอกมาลุงเอาอีหนูอกตันอย่างสวยนางงามจักรวาลให้เลย500ไปตั้มเอาเองหลวงพี่จดหมายเรื่องหลวงพี่อ่านนะ ท่านบอกผมแก้โยมแก้แล้วทำไมจะแก้ไม่หาย ถ้าผมแก้ไม่หายก็คุณไม่ต้องไปหาคนอื่นแล้วจบจบจบ นี่วิธีที่แก้ได้มันเพิ่งไปเห็นครับ เนี่ยดูนะฟังนะถ้าลุงแก้ไม่ได้แล้วลุงยอมอย่างนี้วิบูลย์ วันหนึ่งพอนั่งไป รถเสร็จแล้วนะ อยากจะรู้ว่าเวลามีปัญหาเกิดขึ้นน่ะ ให้หลวงพ่อไปเกิด อยากจะรู้ว่าธาตุธรรมทำกำเนิดเดิมถวายหลวงพ่อยังไงเราก็ทำนะเราก็ดูทำมันก็ดูนะเป็นดวงใสนะใสแจ๋วตั้งเราก็เห็น อ้าวหลวงพ่อเอาแล้วนะคราวนี้ชนะมาเนี่ยแม่เย็ดช้าง มันเหมือนเป็นลูกสนุกเกอร์ดำๆมาจากไหนแม่มองไม่เห็นมาตั้งสนุกวาง หลวงพ่อต้องตายเพราะไอ้ดวงดำดวงนี้ เนี่ยว่างั้นนะเนี่ยหลวงพ่อต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย พอแล้วหนูกินให้ไอ้เสลดคอมันหมด เนี่ยเล่าให้เลอศักดิ์ได้ยินแล้วผมสบายใจทีนี้หลวงพี่บรรเจิดจะเอาแก้โรคมโน ดวงนี้ เนี่ยว่างั้นนะเนี่ยหลวงพ่อต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเพราะไอ้ดวงดำดวงนี้แล้วก็เป็นจริงตามนั้น นี่ เพราะกูแก้โรคมาเนี่ยนะอย่างที่หลวงพ่อสอนอย่างที่แม่ชีถนอมสอนโอ้ล่าช้าไม่เอาแล้ว ลุงละลายกำเนิดเดิมหายทั้งนั้นแต่ว่า หนูรู้ไหม หลวงพ่อไม่ทันดูอ่ะมันมีเครื่องปกครองกำเนิดเดิมด้วยนี่ไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่ในลังมารมันอยู่ตรงนั้นมันหลอกเราไอ้แม่เย็ดมันอยู่ตรงนั้น เราต้องดับตรงนี้ให้ได้ ชีวิตลุงไม่ตายมึงกูจะต้องดับมึงให้ได้ ถ้าดับไอ้ตรงนี้ได้แล้วพวกคุณไม่ตาย
ในการแก้โรค 1. ต้องทำใจให้องอาจ 2. เดินกายให้ใสสะอาด 3. พิสดารกายให้เต็มท้องคนไข้ 4. ใช้กายมนุษย์พิเศษเข้าไป 5. แก้โรคให้ละลายจุดกำเนิดเดิม ก่อนอื่นต้องเรียนให้เห็นดวงใสกายใสก่อนเป็นเบื้องต้น ต้องการฝึกติดต่อวิทยากรจากมูลนิธิศึกษาการุณ หมายเลขโทรศัพท์ 0836444158 มาสอนให้เป็นธรรมทานไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ บันทึกเทปและเสียงโดยคุณเสรีคงศรี